กูอยู่คนเดียว
กดคลิก คลิกไม่เห็นได้เลยวะ
อยู่คนเดียวมารับกูหน่อย
เออกด control เหรอไป
ไต่หลังไต่หลัง
สีไอ้เหี้ยสี ไอ้เหี้ยสีมึงฆ่ากู
เอโยวัสโบ
เฮ้ย อายอาย
เอโยวัสโบ
อายอาย
โว โวโวโววัสโบวัสโบ
อายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออ
เข้า control room control room
เออ
ไอ้เหี้ยไปทางไหนก็มีทางตันในเหี้ยชีวิตกูอับตันแล้ว
เฮ้ยทางนี้ไง
เฮ้ยอ้าวไม่เจอ
ไม่เจอทางตันแต่เจอทางไปต่อ
วัสโบวัสโบ มึงไม่ต่างกันเนี่ยสัตว์
มึงหันไปหาพี่ดูดิแล้วส่องไฟไป
มึงลองอะไอ้ไผ่ลองใส่ส่องไฟใส่ไอ้เหี้ยได้ดิ
โอ้ โห
ทำไมวะ
มึงส่องให้พี่นิวดีกว่ามึงดูพี่นิวส่องให้พี่นิวอ่ะ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เข้าถึงรถมาทำ
มึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนเอามึงรอเพื่อนมึงรอดิ
มันจะเล่าอ่ะมันจะยาวหน่อยนะเพราะว่าในนี้แม่งเหมือนไฟฉายแม่งไม่ตรงกับตัวตัวตัวละครเนี่ย
ตัวกูอยู่ไหนวะกูทำไปเลย
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
มันบอกว่าอยู่ในความมืดมันก็ไม่เห็นกูแต่กูแอบมือ
คนรู้ คนรู้ทางก็นำดิคนรู้ทางก็นำดินำดิ
กด F ไม่เปิดไฟฉายฉายไปไหนอะ
กูส่องให้เดินไป
มันมันไม่เห็นไฟฉาย
อยู่ต้องมา
โอ้โห
พี่นิวแสบตา
ไม่ได้ไม่
มา
ได้กูเลย
มามาไม่ได้กินรถนะ
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อคือเราต้องเดินไปตามทางไฟใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเราเยอะมาก
ต้องมีแยกเลย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อะไร
อ๋อทางออก เอ้า
นี่ทางออก
วนกลับมาทางเดิมไอ้น้อง
เอา
อ๋อ
เอา
เอาเข้าไปใหม่
เอาแล้ว เอาแล้วบอกรู้ทางไอ้ห่า
เอาเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
งงเงียวแสงมืดอย่างนี้คงรู้ทางมั้ง
พี่โล
มันใช้ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
เอ
เหมือนว่ามันต้อง
กระเบ
โอ้ย
ปิดอย่างนี้มันก็ฆ่ากูดิสัตว์ไปแล้ว
เออมึงจะได้กลับมาไง
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยใครเปิดวะ
มึงจะได้กลับมาไงโอ้
มันได้ ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคโอเคล็อกดาวน์
ปิดสองต่อหาพัง
ถามจริงคือมึงส่งพวกกูมานี่คือไม่มีอาวุธให้กูเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยโอ้โห
กลัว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 มาแล้วปิดดิปิด
ได้
ติดโอ้ ติด
เอ้ากูอยู่ไหนเนี่ย
ลง
เอ้ยอยู่อยู่นิ่งๆแม่กูสับไอ้สัตว์อยู่นิ่งๆ
โอ้ใจเย็น
แม่กูสับ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงเอาไว้ตรงเป้าอ่ะ
เราตรงเป้าเฉย End of part หนึ่งอ๋อ
เอาเอา เอาเอาเอา
เอาจบ part หนึ่งเฉย แล้วต่อไป part สองแล้ว
โอ้ไง กูบอกแล้วเล่นให้จบ
เอา
chapter สองเลย
เอากูอยู่เอากูหลุดเอากูอยู่นี่เอาเพื่อนกูอยู่ด้านหลัง
เอา
ไปตามมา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 
โอเคโอเค
มันมันไม่มีผีใช่ไหม chapter เนี้ยหรือว่ามี
มีไอ้เหี้ยมึงเห็นไฟไหมนั่นน่ะไฟธูปเทียนเหี้ยอะไรน่ะ
เกมผีที่ไม่มีผีมันจะเป็นเกมผีได้ไงวะ
Control room
<laughs> นี่อะไร
control room ยังเรายังไม่เปิดเว้ย
การคีย์การ์ด
เราต้องไปท่อน้ำเงินก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราไปเปิดท่อน้ำเงิน
มีการไม่ถูกต้องโอเคมีการไม่ถูกเดี๋ยวไปก่อน
พ่อ พ่อไหนวะ
เราต้องไปท่อน้ำเงินก่อนฝั่งที่เป็นท่อน้ำเงินอ่ะ
พูดยาก
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันรู้เฉย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยอะไรตีโดนไอ้เหี้ยอะไรตี
ทำไม
อะไร
ทำไมเลือดกูแดง
ก็บอกแล้วว่ามันมีผีไอ้เหี้ยวิ่งละ
ไอ้โอ้ยมันเลื่อนรถอ่ะ มันมันเลื่อนรถอ่ะ
ทำไมเลือดแดง
โอ้
เฮ้ย หลุมอะไรน่ะ
ผีที่มองไม่เห็นผีที่มองไม่เห็นเข้าห้องฟ้าเร็ว
เอ้า
ว่าไอ้เหี้ยพ่อมึงตายกู
เฮ้ย
เข้าห้องฟ้า
ฮอลเวย์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย
วะ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเนี่ยท่อแดง
โอ้ชิ
ไฟดับ
ไฟดับโอ้ยชิต
ท่อแดงไปฝั่งนี้เหรอแต่ว่าท่อแดง
โอ้ my god กูตายแน่ๆเอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกือบตายไม่มันจะมาชนกู
เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ได้ หรือเปล่า
ใช่ไหม
อันแน่ไม่ผมอีกเลยนะอุ้ยเหี้ยไม่ได้ก็เหี้ยแล้ว
อะไรคือการที่มึงบอกขึ้นมาไม่ได้แล้วว่าใช่วะ
โอ้โห
ว่าให้เดิน
เขาวงกตไอ้เหี้ยเกย์ชาจะ
เฮ้ยเฮ้ย มีเด็กผู้หญิงมีเด็กผู้หญิง
ประสนนะ
มีเด็กผู้หญิง ตรงนี้ตรงนี้
เอาละไอ้เหี้ยเกย์ชา
กูเห็นเด็กผู้หญิงอะขาวๆมึงมาทำไมตรงนี้เนี่ย
อย่ามาหลอกกูให้ได้อยาก
ผีผู้หญิงเหรอ ผีผู้หญิงเหรอ
ไม่มี
ไหน ไม่ได้ถามเอ้า
เอ้ยข้างบนอะไรอะ โอ้มัวข้างบนดิเอ้ยเดี๋ยวนะ มึงแบ็คเมซ่าวะเนี่ย
เออ อย่าบอกนะจะมีลำแสงยิงลงมาจากบนฟ้าแล้วมีพีซีลอยลงมา
มันก็เปิดประตูมิติอะนะ เฮ้ย
เออ
อ๋อไอเรือลำนี้มันเป็นเหมือนเรือขนส่งไอ้พวก object เอ้ยประตูเหรอ เอ๊ะ
เอ้ยประตูวาร์ปอ๋อ
เอาโอ้
อ้าวจ้าเหลือเกินไอ้เหี้ยออฟตัสเยอะ
แฟดแบงไอ้เหี้ย
แดดแดดแรก
แฟดแบง
เกก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน
อ่ะเอซีปิดคลิปก็ได้มา
มาละ โอเคก็คลิปมันยาวกันไปแล้วนะทุกคนก็ ไว้เจอใหม่ part หน้า เดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยกลับมาเล่นใหม่นะทุกคนบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ
กูพูดเลยได้ไหม กูพูดเลยนะว่าที่กูรีบปิดคลิปเนี่ยไม่ใช่เพราะแม่งนัดกูปวดขี้
เออ
แล้วกูร้อนมากกูจะแบบเถอะ